สวัสดีครับ Bearzeed cooking show มาแล้วนะครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดซีอิ๊วลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยผมกินแล้วติดใจ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบหลักกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีข้าวสวยนะครับ ตามด้วยลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับ อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะครับ เอามาหั่นครึ่ง และต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็หั่นให้เป็นลักษณะท่อนๆแบบนี้ และจะมีไข่ไก่2ฟองนะครับ ใส่ลงไปแบบจุกๆเลย2ฟอง ตามด้วยกระเทียมตำนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือผัดกันเลย ขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยกระเทียมตำนะครับ มีซีใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ จะบอกว่ากระเทียมไทยเวลาเอามาผัดข้าวผัดเนี่ยหอมอร่อยมากๆเลยนะครับ ทำการผัดคั่วไปกับน้ำมันแบบนี้เลย จากนั้นนะครับใส่ไข่ไก่ลงไปเลยครับ ไข่ไก่2ฟองที่เราเตรียมไว้นะ เราก็ทำการเกลี่ยเกลี่ยไข่ ให้แตกตัวออกเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ไข่เซ็ตตัวสุกนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะใส่ข้าวลงไปนะครับ จะบอกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ผมกินบ่อยนะครับ เพราะว่าแม่ของผมเนี่ยชอบซื้อลูกชิ้นมาติดบ้านไว้นะ เขาก็จะทำเมนูวนๆไปนะครับ ก็จะมีข้าวผัดลูกชิ้น ผัดกะเพราลูกชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นหวานด้วยที่เหมือนลักษณะเป็นหมูหวานนะครับ แต่ใช้ลูกชิ้นทำ อันนี้ไข่ใช้ได้แล้วเราก็ใส่ข้าวสวยลงไปนะครับ ตามด้วยลูกชิ้นเลยครับ เราก็ทำการผัดคั่วคลุกเคล้าไปกับกระทะแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยสับๆเกลี่ยข้าวออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะเป็นก้อนนะครับ ทำการเบาไฟให้เหลือไฟกลางนะครับ เพื่อเราจะได้ผัดคั่วกับกระทะไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาผัดอยู่ประมาณสัก3นาทีนะครับเพื่อนๆ ผมเนี่ยชอบกินข้าวผัดแบบว่าใช้ไฟกลางๆผัดนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วหวาน อันนี้ซีอิ๊วหวานเนี่ยผมใช้เป็นสูตร1นะครับ ของเด็กสมบูรณ์นะ เพราะว่าสีมันจะไม่ได้ดำมากนะครับ แล้วก็มีรสหวานที่กลมกล่อมดี แล้วก็ใส่ตามด้วยซอสปรุงรส แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆให้ข้าวสีเสมอกันนะครับ สวยเป็นสีน้ำตาลเสมอกัน โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมหั่นลงไป ข้าวผัดนี่จะขาดต้นหอมไม่ได้เลยนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าต้นหอมไปแบบนี้เลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดเตาได้เลย ตักเสิร์ฟใส่จานหมี่นะครับ จานหมี่ซื้อมา 20 บาทสวยมากๆเลยนะครับ การกินข้าวบนจานสวยๆเนี่ยก็ทำให้เจริญอาหารดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกับเมนูข้าวผัดซีอิ๊วลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับที่หมีซีดมานำเสนอในวันนี้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed cooking show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วครับเพราะกลิ่นยั่วมากๆ